ปากแดงเลยอ่ะคนข้างหลังดูสิ ตายละ
สีชมพูค่ะสายตาบ้านเพื่อน
แต่งหน้าแล้วหนึ่งคุณคนแต่งหน้าแล้วหนึ่ง
โอ้ยไว้ไว้ไว้แล้วเราฟาดแล้วฟาดแล้ว
เธอดูหญิงมีคนแต่งหน้า
หมู่บ้าหมู่บ้าหมู่บ้า
น้ำเข้าตาแล้วหนึ่ง <laughs> อะ
มันบอระเพ็ดอ่ะ เหมือนกินบอระเพ็ด
เป็นสาวจนเฒ่า บ่มีไผเอาเป็นเมีย
สวัสดีครับวันนี้ One Day Trip with พี่แจ็คนะจ๊ะ วันนี้พี่แจ็คพาแต่ใจดีพาเรามา DEADSEA ด้วย
All the boys let's break when they look at me. 'Cause my shades too gone, call it TNT. Yeah, I got it from my mama, thanks.
ปากแดงเลยอ่ะคนข้างหลังดูสิ ตายละ
สีชมพูค่ะสายตาบ้านเพื่อน
<laughs>
ปากแดง
วันแรกของการถ่ายทำซีรีส์นะคะคุณครูใจร้ายกับนายมาเฟียนะ แล้ววันนี้ พระเอกกับนายเอกก็ อ้าวถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมข้างหลังที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือ DEADSEA นะคะ แล้วก็นี่คือก้อนภูเขาเกลือเธอเห็นไหมนี่สูงสูงอ่ะเป็นภูเขาเกลือนะคะนี่แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น DEADSEA เหมือนกันแต่จะเป็นประเทศจอร์แดนนะคะนี่
อุ้ยทำไมมีความรู้เยอะจัง
อะไรนะคะเพิ่งเปิด Google ค่ะ ง่ายมากทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมง่ายๆมากแล้วก็เป็นรีสอร์ทเดี๋ยวเราก็ คือเศรษฐีอย่างเราเหลือๆแล้วเราจะไปแค่ที่ public นะคะไม่ได้ถึงที่รีสอร์ท
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยมากับใครคะวันนี้
มาใครอ่ะมากับคนดังสิ
อุ้ยคนนี้อุ้ย
ดาราดารา
สวยจังเลยยิ้มสวยมากเลยอ่ะ
มากับ
ใช่เลย Once in a lifetime
ใช่จริงๆพวกเรา
เราอยู่ที่เรสซี
อยู่ที่ DEADSEA แล้
Red Sea ทำไมถึงเป็น Red Sea เพราะอะไรคะ
วอ่ะ ไม่ทราบเหมือนกันรู้มัน
ไม่ใช่ Red Sea Dead Sea
เดซีเดซ
เออ Dead Sea ทำไม
ี
Dead Sea
ทะเลตายมันตายทำไมป้าจี้
มันตายยังไงคือการที่เราอยู่บนทะเลแล้วอ่ะมันลอยขึ้นไง เพราะว่ามันไม่ได้จมไงก็
เออ
เลยคือ dead ไง เออแค่นั้นมั้งไม่รู้นะมั่ว สวัสดีค่ะ นี่คุณผู้ชมคนขับรถน่ารักมากพาพวกเราขับรถแล้วก็ทำอาหารให้เรากินนะคะต้องขอบคุณมากค่ะพี่แจ็คน่ารักมากๆหรอเรื่องอะไรอ่ะ
เป็นพระเอกซีรีส์ใหม่ด้วย คุณครูคนใจร้ายกับนายมาเฟีย
ว้ายหนัง
ไปดีกว่า
เรตติ้งจะดีไหมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยมีคนแต่งหน้าแล้วหนึ่งคุณคนแต่งหน้าแล้วหนึ่ง
โอ้ยไว้ไว้ไว้แล้วเราฟาดแล้วฟาดแล้ว
เธอดูหญิงมีคนแต่งหน้า
หมู่บ้าหมู่บ้าหมู่บ้า
อะไร
หน้าผมแล้ว
หมู่บ้าดูแลหมู่บ้าหมู่บ้า
หน้ายมมากเลยวันเนี้ย
หมู่บ้าหมู่บ้า
นางเสือดาว โอ้ยสาวเซ็กสเปคของชาย ตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด
เดินทางมาถึงตรงนี้ละ
ใช
ตามมานะคะ
่ปวดมาก
เป็นไงบ้างคะหญิงจี้
เข้าห้องน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าเนี่ยตื่นเต้นมาก เดี๋ยวกลัวจะไปฉี่ในทะเล DEADSEA
<laughs> แล้วมันจะลอยขึ้นมานะ ฉี่มันจะไม่ผสมกับน้ำทะเลนะหญิงจี้
ไม่ได้ ใช่จะไป ทำลายสิ่งแวดล้อมเขาไม่ได้
ไอ้นะ
เขาทำดีขึ้นมากเลยตอนที่แจ็คมานี่ยังไม่
มันยังไม่ดีขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่เหรอคะตอนที่พี่แจ็คมากี่ปีแล้วคะ
2015 ครับ
โอ
โอ้ <laughs>
ก็เพิ่ง4-5 ปีเอง 4-5 ปีเขาทำขนาดนี้ได้นะตอนที่เธอมา
แสดงว่าก็คือเขาก็
โอ้โหดีนะ
สมัยเก่าคือบ้านนอกเป็นแบบไม่สวยงาม
พัฒนา
จริงป่ะ
นั่นมีป้าย DEADSEA ด้วยเห็นไหมครับ คือ
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่ติดโควิดก็คงแน่นนะครับสถาน
จริงจริงจริงเธอพูด่ถูกเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
นี
ทำให้ทุกอย่าง
เปลี่ยนไป
สโลเงียบ
แล้วก็พัฒนา
แล้วก็พัฒนาเพื่อต้อนรับโควิดฮะ
นี่นะครับข้างหลังนี่คือทะเล DEADSEA ที่
เดี๋ยวเราไปลอยกัน
เดี๋ยวเราจะไปลอยกันข้างล่างนะครับ
เป็นสาวจนเฒ่า บ่มีไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวสำน้อยมาเฟีย มาหะแล้วก็ไป
คุณผู้ชมตัวน้ำทะเลของ DEADSEA อ่ะความที่มันเป็นเข้มข้นมากอ่ะมันเหมือนเราเป็นน้ำมัน oil อ่ะ เหมือน oil อ่ะเหมือน oil เลยเหมือน baby oil อ่ะคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยมันยังลื่นอยู่เลยอ่ะ จริงๆมันยังลื่นผิวอยู่
มัน
มันลื่นผิวเลยมันเหมือนน้ำมันอ่ะเหมือนน้ำมัน baby oil อ่ะทาเธอ
โอ้โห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  นางว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่นางลอยอยู่ในน้ำนะ
ใช่ฉันลอยไม่เป็นนะเธอ แต่ฉันลอยแล้วอ่ะ
โอ้โห ได้ไปอยู่ทะเลอุ้ยน้ำทะเลใสนะป้าปาบ
ใช่
ไอ้ <laughs> น้ำเข้าตาแล้วหนึ่ง <laughs> อะคุณป้ามาช่วยนะคะ คุณป้าน่ารักมากเอาน้ำมาช่วยล้างให้หญิงจี้นะคะแสบตาน้ำทะเลเข้าตา ว้าว น่ารักมากเลยครับคุณป้า
Thank you so
Thank you
ค่ะคุณเจนตามมาค่ะ follow me ค่ะ
โอ้
follow me follow me นะคะ
sorry
แล้วก็ทำใจให้สบายๆนะคะ
พี่จี้สอนเทคนิคลอยตัวเลยครับ
ขา
ลอยได้แล้วตรงนี้จุดนี้เลยอ่ะ
นี่
อยู่ใกล้ๆกัน
ขา
ไม่ต้องใกล้กันมาก
ครับนั่งลงครับ
ยอมนะ
นั่งลงนั่งยองๆนั่งยองๆนั่งยองๆ
นั่งลง โอ้โห
ว้าวนี่คนนี้เห็นชัดมาก เห็นชัดมาก
สบายมากเลยครับ
เก่งเนาะคนนี้เก่งเนาะ
อุ้ยลอยเลย
พายเรือกันครับพายเรือพายเรือ
พายเรือพาย
ลอยเลย
yeah so good
เรือ
ลอยทะเลเดดซ
ไปแล้วไปแล้
ี ไปแล้ว
ว
ไปแล้ว
ค่ะไป
อู้ลอยเลยพี่จี้ไม่ต้องใช้แรงเลยอ่ะ
ใช่ มันลอยจริงๆอ่ะเธอ มันลอยแบบว่าลอยแบบนี่ว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวว่ายไปหาพี่แจ็คดีกว่า
เออ
ว่ายยังไงอ่ะ
พายแบบครูเจนนะครับ
พี่แจ็คอยู่ไหน
โอ้เก่งกับคุณเจนเก่งอ่ะ
ไททานิกมาแล้วครับไททานิก
พี่แจ็คอยู่ไหน
คุณเจนเก่งอ่ะ
โอ้โห ดีมากเลยอ่ะ สุดยอด
คุณเจนเก่ง
โอ้โห โอ้โห ระวังการเข้าตาครับ
อย่าเข้าตาอีกนะคุณเจนระวังอย่าตีใส่แรงนะ
นะครับ ชิมน้ำ อือหือ
มันบอระเพ็ดอ่ะ เหมือนกินบอระเพ็ดอ่ะ
มันแสกอะเค็มจนแบบ ขมอะ อุ้ยมีหมีล้างตัวอยู่ เย้เขาล้างตัวกันแล้วต้องถอดเสื้อสิล้างตัว ไม่ได้นะ คลิปนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่แจ็คด้วยนะที่พาพวกเรามา ไปซื้อกางเกงให้ด้วย
มีกระดิ่งดังด้วย
น่ารักจัง
จริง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 
ดูสิสองสาวข้างหลังนะเขาสนุกสนานใหญ่เลยดูสิ
ลอยตัว
อุ้ยทำไมผิวดีจังเลยอ่ะ
มือนุ่มมากมือจี้นุ่มมากเอามือสิเอาเท้ามามือ
เท้าไม่ไก่และเท้าตรงไหนอะเธอ
เอาคือมือ
ไม่ใช่ปลาตี
ไม่แก่งอ้าวดูสิผู้ชายจับแขนหน้ารูปอะคุณผู้ชม
เออมันมีความ
เห็นไหม
เป็น little girl จ้า
ครูตัวร้ายกับนายมาเฟียนะ
จิ้นนะคนละ50ค่าน้ำมันด้วยนะคะ
เออ
คนละ50
วันละ50ค่าน้ำมันรถนะ
รถค่ะ เอาให้พี่แจ็คเลยค่ะ
เออ
Boys break when they look at me. 'Cause my shit too bomb, call it TNT. Yeah, I got it from my mama, thank G.O.D. I'm a bad little bitch and I ain't sorry. No.